สวัสดีครับ เดิมอะ แคสเกมเดิมอะดราก้อนบอลนะ part สองอะ เธอว่าเรื่องเอาไว้ไกล ก็ เอ้ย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  ไม่ทันนะกระตุกฮะ โอเคครับคราวนี้มาถึง part สองแล้วนะฮะนะฮะ โอเคครับใครมาอีกวูเบจิต้ากับ มันพูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับว่าเป็นเบจิต้าเราเป็นโกฮังครับ ผมจะเป็นโกฮังดีกว่าถ้าจะให้เลือกผมเอาเลือกพิกโลดีกว่า จูโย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  อุ้ยงั้นก็ อือเอาใครมาช่วยดีอือ คุณคุณรีบกลับเถอะครับเดี๋ยวผมกับคุณพิกโลอาเซ โอเคครับ อืม อืมอะไรกันเนี่ยดักจากทางเลยเหรอเนี่ย ต้องออกไปจากทางใดทางนึงให้ได้ เออ อ๋อแม่แม่ อะไรหรือ ครับอย่าฮะแต่แล้วไปเลยครับอือแน่ เจ้า เออ เรียบร้อยฮะเราต้องรีบออกไปแล้ว เรียบไปจากเจ้าพวกนี้นะครับ เออ ไฟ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 ได้แล้วไฟ ไฟเลย ไฟเลย โอ้ม หลอดหลอดหลอดเดียวหลอดเดียว หลอดเดียวหลอดเดียว ลอหอรอเดียว เดียว รอครับรอที่ เยอะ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 ถอยขึ้นมา ถอยแล้วเก็บตกทีหลังเตะตกทีหลัง ถอยแล้วเก็บตก อืม โอ้ เรียบร้อย อืม อืม เยอะเยอะ เยอะ ยังไม่ทันนะ อาเมอาเมฮา อาเมอาเมฮา เอ้ย อา อาเม อาเม อาเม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  อา โดนแกนนะ อาเม อาเม อาเมฮา ตกเรื่องนี้ก็จริงใช่ ยา เอ อาเอ็ม เฮ้ยแต่ว่า เรียบร้อยครับนี่ก็ยังไม่ทันตายนะครับ ผมยังลืมบอกไปว่ามันยังไม่ จับเลือดที่ห้า แม้เลือดเราจะหมดก่อนนะอุ้ยเลือดของคุณมีตั้งห้า บอกมันไป อุ้ย อืม เชีย ยา ยา เฮ้ย ยา อู้ พ่อจะจัดการทางนี้เองใช่ไหมไปต่อ ขับรถ เบจิต้าตามฉันมาสิไป โอเคครับต่อไปก็เข้าสู่โหมดของเบจิต้านะครับ แต่ครับ โหมดเบจิต้าบอกเลยว่ายากเหมือนกันนะฮะ โอเคครับมาถึงกันแล้วครับจะสู้กันแล้วครับ อ้าวเดี๋ยวเรากลับหายไปครับอ๋อเราต้อง ไปหาเบจิต้า ในการแบบเหาะไปครับอุ้ย แล้วเหาะไปชนตัวอะไรบ้างผมก็ไม่รู้ เลยนะฮะ นี่ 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 อาเม อาเมอาเม อาเม อาเม อาเมอาเม อาเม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  อาเม อืม ลองขึ้นต่อสองทีก็ได้แล้วฮะ อาเซนดัน ไหนแล้วสินะ แกเอ้ยจุกคอคลอด ว่าใครนะคะคลอด จะมีชื่อว่าไงคุณต่างหากแล้ว เราไม่ได้ชื่อว่าขาขาลาด ตาไฟ นี่นะ น้อยอืมอืมอืม นึกว่าตัวเองเป็นเจ้าชายแห่ง ชาวไซย่าแล้วก็จะเก่งงั้นสินะ ไม่มีทางหรอกอืม อย่าอย่า อืมอืม อืม อืม ลุมกันนี่หว่าไอ้ไอ้เหี้ยเล็กนั่น อืม อย่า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  อย่า อย่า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  อย่า อืม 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 ไอ้เหี้ย อืม เอ้ย อืม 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 เนี่ยเอ๊ะเอ๊ะอะไรเนี่ย ดีทีร่างจะหายอะไรเนี่ย อะไรอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไรฮะทำอะไรฮะทำอะไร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  นี่ นี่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  นี่ เนี่ยเราสามารถซุปเปอร์ไซย่าเขาได้อีกทีนึง เขานี่จะเป็นครั้งสุดท้ายสินะ ย่า ย่า เอาแล้วสวยสวยละ เอาละไป นั่นแหละอืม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  นี่ นี่ผมก็เริ่มเข้าสู่ฟ้า ตูม เออ ย่า อ๋อแม่ ตูม โย อืม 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 โอเคครับท่านผู้ชมผมยังไม่จบนะครับยังมีต่อเอ้ยผมดูก่อนว่า เออยังไม่เกินนะครับยังไม่เกิน โอเคครับต่อรับชมต่อเลยครับ ผมมัวแต่เล่นเกินไปนะ ขอโทษครับ เราได้รับบทเป็นครู ช่วยพ่อ พ่อกัน อามัดอาเมง ผมสัญญานะครับว่าจะต้องจบบทนะ ไม่จบไม่ได้ครับอืม อืม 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 ย่า ย่า โอ้ยโอ้ยยังมีพลังไม่มากพอนะ มีพลังมากพอโอ้ ย่า อะไรเป็นพลังแบบนี้ เย้ คือตอนที่ไม่ถึงจะเชื่อตู อืม ไม่ครับคุณพ่อ เยี่ยมไปเลย นะครับ เดี๋ยวออกไปก่อน ยังไม่ จบบทแล้วนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อน